ก็สวัสดีทุกคนแล้วนะครับผมผมพ่อผมนะครับไซม่อนนะครับ จากช่อง Evan นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Order นะครับ ไปตัวที่ผมจะเล่นคือตัว คาเนกิครับผม กับผู้ช่วยผมนะครับน้องพีนะเล่นซาสึเกะครับมาเลย โอ้โอ้โอ้ ต้องดูดเลือดแซ่บๆ ซอยจู้กำลังดี อืม วิชาโลมัด โอ้ขาไฟเหรอขาไฟมังกรวารีอ้าว ผิดเรื่องผิดเรื่องผิดเรื่อง รู้จักหนุ่มเพชรดีป่ะครับเพ่ครับฟูมาเลย โอ้ย อืม มือขยาว โอ้โหเผาตาย ไม่นะเฮ้ย ยังไม่ได้เงี้ยอืม พระเอกมาแล้วยังไงล่ะ จากพระหนุ่มพระหนุ่มเท็ดดีเปล่าพระหนุ่มเท็ดดีผมสีขาว มาเลย คอมโบ super combo super combo มาริโอวาเลอร์ นี่นะนี่นะ สวัสดีครับผู้พนมเพชรดีครับผู้
คือครับผู้
อืมครับผู้ ครับผู้แปลงร่างครับผู้ ผมก็ เฮ้อเป็นแมงป่องเหมือนกันนะเออดีเดดีเดนี่แมงป่องแมน ผมคือซูเปอร์มาริเออร์นี่แมงป่อง <laughs> นี่ไหนนี่ไหน แสงอุตสาห์เล่นสู้อ้อยตะขาบแมนอ้อย <laughs> มาดิ ดีแดดีแดดีแด นี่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 รัวหมัดพิฆาตแมว เรียบร้อย
เศรษฐกิจไม่โดน
อ๋อ รู้
อ่ะ
จักเทพเจ้าตะขาบแมนเปล่า
แย่จริง
เย่ครับ จบแล้วครับหนึ่งแมตช์ครับผมแมตช์เอ่อคาเนกิกับซาสึเกะคุงนะ ไปต่อไปตัวอะไรดี นี่อย่างผมต้องการแล้วเลยสิ เฮ้ยคุณไอเซน รู้จักกาโร่เปล่ากาโร่อ่ะ อืม อืมใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม เอ้าโอ้โหรับพิษ หมัดสายน้ำ นี่ไหนนี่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 แน่ อืมหมัดน้ำไหลโอ้ย อืม โอ้โหตัวโคตรกระจอก มาเลยรู้จักหมัดน้ำไหลหรือเปล่า อืม อืมหมัดน้ำไหล ไฟดับ นี่นะนี่นะอืม หมัดน้ำไหล โอ้ย เฮลเฮล หมัดน้ำไหลโอ้ย โอ้ย ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
ๆใจเย็นนี่
ไม่เย็น
พี่ก็ใจ
ไม่เย็น ไม่เย็นอย่างนั้นเหรอ เข้ามาเลยไอ้เปียก นี่แน่ไอ้รัวรัวรัว นี่แน่อืม เอ้ย skill อะไรขี้โกงไหนมาเลย หมัดน้ำไหล เอ้ยเอ้ยเอ้ย
วิธีทำลายที่ เก้าสิบ คุโรฮิสึกิ
อันนี้มันนี่มันไอ้ skill ผนึกอันนี้นี่นาอะไรวะวิถีมารนี่นาให้ตายเถอะ อืมหมัดสายน้ำอ๋อ skill สี่คือ skill เอ้ยเอ้ยเอ้ยโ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 อ้ยหมัดสายน้ำอืมเข้ามาเลยเข้ามาเลยน้องนี่แน่ทีเคาน์เตอร์อืมนี่เนี่ย
กดแล้วทำไมไม่เคาน์เตอร์ให้อะ
<laughs> ทรีเคาน์เตอร์ยังไงล่ะดีแหละดีแหละดีแหละนี่เนี่ยหมัดสายน้ำหมัดที่กระแทกมาเลยครับมาเลยคุณไอเซนซาสึเกะใช่ไหมหลบแป๊บมันไม่มีนี่มาแล้วพนมอืมอืมนี่เนี่ยหมัดสายน้ำหมัดรัวอากาศหนักเอ้ยอ้าวต่อยพลาด <laughs> เอ้ยดีไอ้ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อนี่อ่ะอ่ะอ่ะนี่แน่มาใส่น้ำเอ้ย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 คุณไอเซนคุณไอเซนใจเย็นคุณไอเซนไม่นะคุณไอเซนคุณไอเซนไม่นะคุณไอเซนอ่าอ่าคุณไอเซน <laughs> คุณไอเซนได้เลยคุณไอเซนโอ้โห
เย้ ไม่รู้อยู่ไหน
ดีแกลกล้าเดินเข้ามาใกล้ฉันแทนที่จะแทนที่จะหนีอย่างนั้นเหรอฮะคุณไอเซน
เออ น่าเบื่อจริง
อืมนี่ไอเซนซาสึเกะอืมหมัดเคลี้ยงควายโอ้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 ยขี้โกงตัวขี้โกงเอ้ยตัวขี้โกงตัวขี้โกงนี่แหละนี่แหละไอ้ไอ้อ่ะมาเลยคุณไอเซนโอ้ยอืมนี่แน่แทนที่จะหนีฉันกลับเดินเข้ามาหาฉันอย่างนั้นเหรอเข้ามาเลยเข้ามาเข้าใจเลยสิคุณไอเซนอ้ายวิชากาโลเป็นปีศาจแล้วตอนนี้อืมอืมอืมหมัดความเร็วแสง
ก็หมด เราได้พลังกันโลกกันแล้ว
อื ม
ปล่อยเขาทำงานเข้าไปเราเอ้ยผ่านได้ด้วยเออ
อย่าดูถูกพลังเทพเจ้าสิคุณ
โอเค
เรียบร้อยคุณไอเซน
เอ๊ะ
ผมคือตัวประหลาด
อะไรวะ
ผมคือมนุษย์ประหลาดที่เก่งที่สุดในจักรวาลอ้าไอ้ไอ้คือขี้โกงขี้โกง
เอาอะไรดีอะ
เอาสามตัวเลยนะ เพราะผมคือเซเบลอร์ยังไงล่ะ เจอบูโรโจฮันโนโจมาโน
เออพวกไปดูอนิเมะนี่นะ
ห้ามออกจากห้ามออกนอกสนามนะครับผมงั้นคุณโดนแพ้ หมัดอุ้ย จอสวิงมีดฟิตเบด อ่านี่แน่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  ดาบสีทองเอ็กคาลิเบอร์ ฮ่าฮ่าเทพไม่รวมกลุ่มนะครับ ไอ
อะไรไปไม่ได้ สกิลแบบ
<laughs> เข้ามาเลย ดับเคาน์เตอร์ อืมนี่เนี่ยพายุพิฆาตแมว อ้า วูดได้อีกแล้วเหรอ อ้ายนี่แน่ อ้า วิกเปิดเคาน์เตอร์ ห้ามลงไปข้างล่างสิครับมาเลยคุณเอ่อโจโบโลโจโจบาด้าโจโจบาด้าโอ้ย นี่ใช้ skill คลี่โกงอย่างนั้นเหรอ คุณโจโลโจโจบาน่า ดาบสีทองโอ้ย ไม่แน่สวิตเบดแมนลงมาเลย มาโอ้โหเกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วคุณโจโบโลโจโจบาน่ามาเลย ต้นไม้อะไรเนี่ย นี่คือ skill รักโลกครับผม ปลูกต้นไม้ได้ด้วย เข้ามาเลยโอ้โห อืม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  อืมสวิตเบด อ๋อ skill heal นี่นี่นา โอ้โหแทนที่จะเข้ามาแต่กลับหนีอย่างนั้นเหรอคุณโจดาโน่
เออ
<laughs> อย่างว่าเนี่ยไม่เคยดูการ์ตูนมันด้วย <laughs> ไม่เคยดูโกโจ้ด้วย
รีบเล่นให้จบไปเลยก่อน
อืม
เมื่อกี้ทำไมลอยวะ
skill skill สามพี่ไงมันเป็น skill ปั่นพายุ เข้ามาแล้วคุณโจโจมาโน่ อืมอ้ายมีสวนด้วยมีสวนด้วยจงลอยขึ้น X X R I ฮ่าฮ่า เข้ามาเลยคุณโจคาโล เอ้ยคุณโจโบโลโจโบโน บาน่า อืม Switchblade Switchblade ทีหนึ่ง ฮิว อ้อ นี่มัน skill อะไรกันเนี่ยเออต้นไม้อย่างนั้นเหรอ นี่หลบแป๊บรู้ว่าจะใช้ skill อะไรอ่ะ จงลอยขึ้น Switchblade ทีหนึ่ง ฮ่าฮ่า แทนที่จะสู้กับวิ่งหนีอย่างนั้นเลย อืม ฮิว อ่า อือหือ หมัดพายุหมุน แน่จริงก็เข้ามาเลยไอ้หนม อืมอืม อ่า ฮิว เข้ามาเลย ไม่แน่ อย่าลืมว่า skill ข้าก็มี skill ไกลเหมือนกันนะ combo combo อีกทีหนึ่ง ฮิว รู้จักตำนานของอาเธอร์เปล่า อ่า ตำนานอัศวินโต๊ะกลมอะ ฮะ X Calibur อืมอย่างนี้สิครับ สมมติสมมติ Excalibur
เอ็ก คาลิเบอร์
skill โคตรขี้โกงเลยนี่นะต้องมาขึ้นนะ ซุปเปอร์ ซิกเบด นี่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill อะไร skill อะไร skill อะไร เฮ้ยอะไรนะอะไรอะเฮ้ย ไม่ถึงความจริงอย่างนั้นเหรอ ไม่นะฮิว อย่าเข้ามา นี่แน่สวน เราเล่นนะ อายุเฮอริเคน โอ้ยโอ้ยขี้โกงโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฟิตเบดฟิตเบดโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่นะ มาไอ้หนุ่มโอ้ยโอ้ยโอ้ย skill อะไรขี้โกงอ่ะโอ้โห skill ขี้โกงหนึ่งนะ <laughs> มาเลย มาเลยพนม อืมเข้ามาใกล้สิครับ โอ้โห ไม่หนีฉันแต่กล้าเข้ามาหาฉันอย่างนั้นเหรอ มา ทำอะไรแล้วหลบก่อน <laughs> นี่แน่พายุหมุน ฟิตเบด โอ้ยบล็อกอะไรหนาวนะเฮ้ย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 บล็อกบล็อก หลบก่อนฮ่า โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วท่าโคตรแรงท่าเนี้ย ห้ามโดนเด็ดขาดเลยละ นี่แน่มูดาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ท่าไม้ตายไม่มีหรอกนะใครล้อเล่นน่ะ นี่แน่จงกระเด็นไปซะ ข้าคือสัตว์อูเทอร์ยังไงล่ะเอ้ย เป็นอาเธอร์อาเธอร์
ตอนนี้ปล่อยตาย
เดี๋ยวขอชาร์จพลังเต็มก่อน โอ้ย อืม เอาละ เรียบร้อยแล้วนะ Excalibur